You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการพอดแคสต์ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล
เครียดเศร้ามีความทุกข์ หาทางออกไม่ได้ ไม่รู้จะคุยกับใคร อยากให้ทุกคนมาฟัง Mahidol Channel PODCAST ที่จะมาช่วยคุณในการจัดการปัญหาสุขภาพทางใจ ในรายการ Remind รู้ทันปัญหาสุขภาพจิต สำรวจอารมณ์ความคิด เข้าใจพฤติกรรมของตนเองและคนใกล้ตัว กับผมหมอหลิว นายแพทย์สมบูรณ์ หทัยอยู่สุข จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล หมอพูดเรื่องของการรักษาด้วยยาไปแล้ว พูดถึงการรักษาทางจิตใจไปแล้ว หมออยากจะมาพูดถึงเรื่องว่า แล้วถ้าคนรอบตัวเป็นน่ะ เราจะช่วยเหลือยังไง สำหรับผู้ดูแลแล้วนะ สำหรับคนรอบข้างแล้วนะครับ เราจะช่วยเหลืออย่างไร อยากบอกว่าต้องเริ่มด้วยสเต็ปแรกเลยครับ คือเราต้องไปรับฟังเขาอะครับ การรับฟัง การไปอยู่ข้างๆ มันจะแปลว่าเราเข้าใจเขาไงครับ มันจะแปลว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือและดูแล อ่า ส่วนนี้ตอบโจทย์ที่เมื่อ อี พี ที่แล้วเราคุยกันไว้เนาะ เราคุยกันไว้ว่าคำพูดต้องห้ามจะทำยังไง ดังนั้นหมอทิ้งไว้นิดนึงเมื่อ อี พี ที่แล้วว่า บางทีไม่รู้จะพูดอะไรให้เข้าไปฟัง ก็เลยอยากเริ่มข้อแรกว่าเข้าไปฟังก่อน คุณผู้ฟังทุกท่านลองนึกตาม ทุกๆวันนี้เวลาเราบอกเราฟังใครต่อใคร ฟังลูกที่บ้านฟังภรรยา ฟังเพื่อนร่วมงาน ฟังหัวหน้า ฟังลูกน้อง ฟังจริงเปล่า หรือจริงๆเราฟังเพื่อที่ว่าเราจะรอว่าเราจะตอบอะไรเขา หรือฟังเพื่อที่เราจะสอนอะไรเขาตอนท้าย ใช่ไหมครับ แต่ผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ย เขาต้องการคนฟังที่เข้าใจเขานะครับ เข้าใจและใส่ใจนะ ผมชอบคำภาษาไทยมากๆเลยครับคำว่าเข้าใจคือเข้าไปอยู่ในใจ ใส่ใจคือเอาใจลงไปใส่กับเขาว่า ฉันเข้าใจนะ ฉันรู้ว่าเธอเศร้า แล้วฉันก็รู้ได้ว่าเธอไม่ได้แกล้งทำ ฉันรู้ได้ว่าเธอกำลังไม่ไหว ฉันอยู่ข้างๆนะ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นคำพูดแบบนี้ไงครับ บางอย่างอาจจะเป็นการที่แบบนั่งฟังนั่งอยู่ข้างๆอ่ะ โดยไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราเข้าไปช่วยเหลือคนที่เครียดหรือคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยเราก็มักจะไปช่วยเหลือคนที่เรารู้จักใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เป็นคนที่เป็นวิชาชีพนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์หรือผู้ให้คำปรึกษาเนาะ เราก็จะเข้าไปแบบเป็นคนรู้จักแล้วเราก็มักจะรู้ว่าเขามีสไตล์แบบไหน เขาชอบที่จะอยู่คนเดียว เขาชอบที่จะบ่น เขาชอบที่จะอยู่เงียบๆเวลาที่เขามีเรื่องเศร้าเรื่องเครียด ลองใช้วิธีนั้นนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วหลายๆคน ชอบที่จะให้มีคนเข้าไปนั่งอยู่ข้างๆหรือเข้าไปฟัง แต่ถ้าเกิดเข้าไปนะแล้วเขาบอกว่าปล่อยฉันก่อนอย่าเพิ่งยุ่งกับฉันตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ แต่เกิดคำถามอีกบางคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเขาเกิดมีความคิดเชิงลบอยากตายไม่อยากอยู่ขึ้นมาแล้วจะปล่อยเขาไว้ได้ยังไงอ่ะ ก็อาจจะต้องเก็บเรื่องของของมีคมอาวุธต่างๆที่เขาจะทำร้ายตัวเองออกจากตรงนั้นนะครับเปิดประตูไว้สักนิดนึงเราเดินผ่านเราเห็นเขาอยู่ว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับ แต่ในเคสทั่วๆไปเราเข้าไปฟังแล้วก็ไปอยู่ข้างๆเคียงข้าง อาจจะอยู่เงียบๆพลังแห่งความเงียบบางทีมันมีทรงคุณค่าและทรงพลังมากกว่าพูดไปเรื่อยๆเหมือนกันเนาะ นะครับ บางคนฟังแล้วมีจังหวะบางทีเขาก็ต้องการการสัมผัสบางทีเหมือนกันเช่นจับมือโอบไหล่ ก็ถ้าเกิดเป็นญาติสนิทกันนะครับเป็นลูกเป็นพ่อแม่กันอะไรเงี้ยนั้นได้อยู่แล้วล่ะ สัมผัสบางทีมีพลังมหาศาลยิ่งกว่าคำพูดเป็นสิบเป็นร้อยคำนะครับ นั้นอยากให้เริ่มด้วยการฟังฟังด้วยใจจริงๆฟังโดยไม่รีบสอนฟังโดยไม่รีบโต้ตอบนะครับ แล้วเมื่อไหร่เขาพร้อมหมอเชื่อเลยนะถึงเวลานั้นน่ะคุณผู้ฟังสามารถแนะนำสามารถช่วยเขาด้วยวิธีของเราในแบบที่เราคิดว่าเหมาะได้มากขึ้นด้านที่สองนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือคือเรื่องของทัศนคติของเราสำคัญมากๆแบบที่หมอพูดไปหลายๆทีว่าอยากให้รู้เลยนะครับว่า คนเป็นซึมเศร้า เขาไม่ได้อยากเป็นหรอก ไม่มีใครอยากเป็นซึมเศร้าหรอก สิ่งที่เขาเป็นมันเป็นขึ้นมาเอง มันเป็นเพราะว่าเขาเป็นโรคนะครับ เขาไม่ได้แกล้งทำ เขา ไม่ได้นิสัยไม่ดี เขา ไม่ได้อ่อนแอ ที่พูดมาทั้งหมดสามอย่างนี้นะผู้ป่วยซึมเศร้าช้ำใจมากนะครับเวลาที่เขามาพบกับจิตแพทย์เนี่ยเขาจะบอกตลอดว่า เขาโดนพูดแบบนี้จากคนทางบ้านจากคนรอบตัว เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากเป็นแต่เขาออกจากมันไม่ได้ นะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับหมอก็เข้าใจคนที่อยู่รอบตัวคนที่เป็นซึมเศร้าเหมือนกันบางทีบางเรื่องเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นซึมเศร้าจริงๆหรือเปล่าเนี่ยทำไมเป็นซึมเศร้ายังโพสต์ Facebook ได้ ทำไมเป็นซึมเศร้าแล้วยังไปมีกิจวัตรประจำวันอื่นๆเหมือนคนอื่นได้ โอ้ก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าโรคซึมเศร้าเป็นคุณหมอวินิจฉัย ถ้าคุณหมอเขาวินิจฉัยแล้วก็ลองดูลองเชื่อดูแล้วลองติดตามไปดู แล้วลองอยู่กับเขาแบบที่เพื่อนมนุษย์ที่มีจิตใจ ที่ อยากดูแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะอยู่เคียงข้างกันนะครับ เราลบทัศนคติเชิงลบของเราออกไปก่อน เราอาจจะอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับเชื่อมโยงไปสู่ข้อถัดไปทำให้บางที เราก็เหมือนกับรักและหวังดีอ่ะยิ่งเป็นคนในครอบครัวบางทีเราอาจจะคาดหวังหรือว่ากดดันหรือใช้คำพูดที่รุนแรงอ่ะ เช่น เรื่องแค่เนี้ย ไม่ไหวเลย แบบนี้ไม่ใช่ลูกพ่อ โอ้โห คุณผู้ฟังครับ คำพูดมันทำร้ายใจคนเป็นลูกที่เป็นโรคซึมเศร้ามากๆเลยนะครับ หรือแบบ พูดว่าตายอยู่ได้ไม่ไปตายตายสักที โอ้โห หลายๆที่เกิดการสูญเสียถึงชีวิตนะครับ ดังนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ควรเอามาล้อเล่นหรือไม่ควรเอามาพูดนะครับ หรือบางทีเราอยากจะให้เขาสู้ว่า เอ้าไปทำสิ นั่งร้องไห้อยู่ทำไม ลองไปหาอะไรทำ อย่างที่บอกครับ คนไข้ซึมเศร้า เขามีปัญหาเรื่องสารเคมีวิธีการมองโลก เขารู้สึกว่ามันหม่นหมอง มันมัวไปหมด จนกระทั่งเขาไม่รู้จะทำยังไง ดังนั้นคำพูดมีผลนะครับ วิธีการตอบสนองมีผลจริงๆ อยากให้ทุกๆคนที่อยู่รอบข้างคนเป็นซึมเศร้า มองเขาด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ เป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งอะ ถึงแม้จะรู้จักหรือไม่สนิทกับเขาก็ตามอะ แต่อยากให้ลองนึกนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นซึมเศร้าขึ้นมา เราอยากให้คนรอบข้างปฏิบัติกับเราอย่างไร อันสุดท้ายนะครับ ของการช่วยเหลือคนที่เป็นซึมเศร้านะครับ คือ ในเรื่องของการทำกิจวัตรอื่นๆ เขาบอกว่าจริงๆแล้วผู้ป่วยที่เป็นซึมเศร้าในระดับที่เป็นน้อยๆเนี่ย การออกไปมีกิจวัตรนะครับ เช่น ไปทำงานอดิเรกที่เขาเคยชอบ ออกกำลังกาย ไปเที่ยวต่างจังหวัด เล่นกีฬา อ่านหนังสือ ทำอาหาร เลี้ยงสัตว์ ต่างๆนานาเหล่านี้ ช่วยให้ซึมเศร้าดีขึ้นนะ ดังนั้นอย่าไปดูถูกจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ แต่หมอจะเจออย่างนี้ครับว่า คนไข้ที่เป็นซึมเศร้าเองอ่ะ เขาจะบอกว่า มันเพลีย มันไม่มีแรง มันยากมากเลยที่จะทำแบบที่คุณหมอบอก หมอถึงบอกไงครับว่า เป็นส่วนที่อยากให้คนรอบข้างอ่ะช่วยเหลือผู้ป่วยซึมเศร้าสักนิดนึง บางทีเขามีแรงกระตุ้นแรงฉุดนิดนึงแล้วทำไปด้วยกันพาไปด้วยกัน ยิ่งคนที่ชวนเป็นคนสำคัญในชีวิต เป็นพ่อแม่เป็นคนในครอบครัวเป็นแฟนเป็นอะไรนะ โอ้พลังมหาศาลเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอยากให้พวกเราช่วยชวนกันนิดนึง เขาจะได้ไปอย่าง มีพลังแล้วก็ไปอย่าง ต่อเนื่องและมีความสุขมากขึ้นนะครับ ที่พูดไปทั้งหมดนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยซึมเศร้านะครับ รับฟังอย่ามองว่าเขาเรียกร้องความสนใจ อย่าไปกดดันคาดหวังมากจนเกินไป แล้วก็การชวนทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เป็นไงครับ สำหรับวันนี้เราได้รับฟังเรื่องของการดูแล เรื่องของโรคซึมเศร้า การรักษาทั้งในฐานะผู้ป่วยเอง และในฐานะของญาติหรือคนรอบตัวของผู้ป่วยซึมเศร้านะครับ น่าจะทำให้คุณผู้ฟังเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นได้มากขึ้นว่าตกลงซึมเศร้ารักษาหายไหม ตกลงซึมเศร้าต้องรักษาไปนานเท่าไหร่ กินยาแล้วจะเป็นยังไงผลข้างเคียงจะมีไหม แล้วทำจิตบำบัดดีไหมต้องทำอย่างไร หมอคิดว่าใน อี พี นี้คงช่วยให้ทุกๆท่าน เคลียร์ใจและหายสงสัยในหลายๆประเด็นนะครับ แล้วจะทำให้เรามาช่วยกัน ในการดูแลผู้ป่วยซึมเศร้าหรือในฐานะผู้ป่วยเองมีการรักษาที่ต่อเนื่องและเหมาะสมและทำให้หายจากโรคซึมเศร้าหรืออยู่กับโรคซึมเศร้านี้ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ
พบกับรายการ Remind รู้ทันปัญหาสุขภาพจิต สำรวจอารมณ์ความคิด เข้าใจพฤติกรรมของตนเองและคนใกล้ตัว ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ Mahidol Channel PODCAST ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Blockdit ดำเนินรายการโดย หมอหลิว อาจารย์นายแพทย์สมบูรณ์ หทัยอยู่สุข